เรากำลังมุ่งหน้าไปที่จุดชมวิวผาตาอู๊ดครับ ตอนนี้ อยู่บริเวณแยกปฐมพรผ่านที่ มณฑลทหารบกจังหวัดชุมพรครับ ซ้ายมือเป็น องค์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรครับ ไปต่อครับ ก่อนถึงปั๊มปตท.ครับจะเป็นบ้าน ลุงแอดครับเสแอดครับพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์ครับ นี่ครับบ้านลุงแอดครับสมาชิกวุฒิสภาครับ ขวามือครับเป็นสนามกอล์ฟ ของมณฑลทหารบกจังหวัดชุมพรครับสนามกอล์ฟค่ายทหาร ตอนนี้หมอกกำลังลงครับ ด้านหน้าเราที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ลักษณะภูเขาครับ คล้ายๆกับ ปู่เจ้าสงฆ์กำลัง นอนอยู่ครับ ซึ่งบางคนบอกว่า บางคนยกมือไหว้อธิษฐานขอพรก็จะประสบความสำเร็จด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ซ้ายมือเป็นส่วนศีรษะ ตรงกลางเป็นส่วนของหน้าอกครับ เช้านี้หมอกพอสมควรครับ ด้านซ้ายครับ ตามสบายรีสอร์ทครับที่พัก ริมแม่น้ำท่ามกลางป่าอเมซอนแล้วก็ เป็นสวนผลไม้ครับ นอนหลับพักผ่อนหลับสบาย นอนที่นี่1 วันอายุยืน1 คืนครับ เลี้ยวซ้ายด้านหน้าครับ เลี้ยวซ้าย จะมีป้ายสวนเกษตรสะยัก หรือวัดถ้ำ สนุก หมอกกำลังลงครับ ขวามือครับผ่านอบต.บ้านนาครับ พื้นที่ตำบลบ้านนาครับที่นี่ ต่อแดนกับ ตำบลถ้ำสิงห์ ที่นี่ ผลไม้ที่โด่งดังก็จะเป็นกล้วยหอมทุเรียนถ้ำสิงห์100 ปี ที่นี่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ต้นกล้าทุเรียนครับ ที่ส่งไปทั่วประเทศตำบลวังใหม่ตำบลถ้ำสิงห์ตำบลบ้านนา ซ้ายมือครับวัดถ้ำสนุก ขวามือครับเป็นวัดถ้ำสนุกครับ เช้าเช้าครับจะมีพระ เดินบิณฑบาตครับ จุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวครับบริเวณนี้จะมี นอกจากเรามาผาตาอู๊ดแล้วมากางเต็นท์นอนได้ มันจะมี ผา จุดชมวิว ผาร้อยยอด เขาร้อยยอดเขาร้อยยอด ถ้ำศิลางู วัดถ้ำสิงห์นะครับ แล้วก็วิสาหกิจชุมชนถ้ำสิงห์ แล้วก็อนาคตเร็วๆนี้ก็จะมีเปิดจุดการท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ที่เขาเรดาร์หรือจุดชมวิวเขา หินลูก น้ำตกโตนลาดจปร.อนุสาวรีย์จปร.มาที่นี่1วันเที่ยวไม่หมดแน่นอนครับ ครับเรามาถึงที่นี่ก็จะ พบ สี่แยกนะครับก็จะเจอป้ายโรงเรียนบ้านเขาวงเลี้ยวขวาครับ มาได้หลายเส้นทางครับแต่ว่าเส้นทางนี้คือเรามาจาก แยกปฐมพรครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับสวยงามมาก แสงเช้านี้สวยงามมาก สองข้างทางนะครับเต็มไปด้วย ทุเรียนครับ แล้วก็กล้วยหอมทองนี้ สองข้างทาง กล้วยหอมทอง เป็นที่โด่งดัง ไปถึงญี่ปุ่นนะครับ ที่พักโรงแรมในญี่ปุ่นจะต้องมีกล้วยหอมทองของ ถ้ำสิงห์ ชาวบ้านมีรายได้เป็นกอบเป็นกำขายเป็นกิโลโลละ10 กว่าบาทนะครับ ราคาดีมากเลย ซ้ายมือด้านหน้าครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านถ้ำสิงห์ นี่ครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านถ้ำสิงห์ก็จะมีการขายกาแฟสดทั้งวันเลย แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่ดูงาน ที่นี่เป็นสถานที่ที่ทำให้ผู้คนทั่วประเทศไทยรู้จักถ้ำสิงห์ครับ เพราะว่าเป็น แหล่งผลิตกาแฟโรบัสต้าที่ ดีที่สุดที่มากที่สุดครับ ของวิสาหกิจชุมชน มาดูงานกันได้ครับ เมื่อมาถึงตรงนี้จะพบกับป้าย ชี้ไปด้านขวาอบต.ถ้ำสิงห์แล้วก็ ป้ายโรงเรียนชุมชนบ้านถ้ำสิงห์ครับตำบลถ้ำสิงห์เราเลี้ยวซ้ายครับ โอ้หมอกเยอะมองไม่เห็นปัดน้ำฝนก่อน เลี้ยวซ้าย ขวามือครับ วัดถ้ำสิงห์ นี่เสื้อเขียวๆด้านหน้าครับ คุณอนันต์รามพันธ์นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร ชาวบ้านก็จะมาขายขนมขายอะไรมากมายเลยเพราะว่าที่นี่นักท่องเที่ยวจะมาเยอะมาก <coughs> มาแล้วครับ นายกอนันต์นี่มา รับพวกเราครับตามกันไปครับ เลี้ยวขวาครับ พอเจอวัดปุ๊บเลี้ยวขวาเลย เราก็จะผ่านซุ้มประตูเหลืองๆครับอยู่หลังวัดครับ แล้วก็เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายครับ จะมีป้ายบอกทาง เขาถ้ำศิลางูครับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาที่หนึ่งครับ เมื่อเจอทางแยกเลี้ยวขวา เป็นถนนนี่มีป้ายบอกทางครับ เขาถ้ำศิลางู เลี้ยวเข้าไป เป็นถนนคอนกรีตครับ เราจะพบกับป้ายเขาถ้ำศิลางู แล้วก็เขียนว่า ผาตาอู๊ดครับจะมีป้ายบอกทางผาตาอู๊ดถ้ำศิลางูเขาร้อยยอดจุดชมวิวแห่งใหม่กลางเต็นท์นี่เขามีป้ายติดบอกทางด้วย มาที่นี่ก็ใช้เวลา1 วันแล้วครับ เป็นถนนเส้นเล็กๆซึ่งรถไม่สามารถสวนทางกันได้ แต่ก็จะมีแยกซ้ายแยกขวาให้หลบหลีกกันนะครับ เดี๋ยวซ้ายครับ ปัดน้ำฝนครับ เจอป้ายเขียวๆอ๋อเป็นทางบังคับเลี้ยวซ้าย เตรียมตัวครับขึ้นเขาครับ มาเจอสามแยกเล็กๆ ตรงไปครับมีป้ายบอกทาง สิ้นสุดบนเขาครับ ก็จะเป็นถนนลูกรังสีแดง เรามีโทนัทกับตาอู๊ดเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าคืนนี้มีเมื่อคืนมีนักท่องเที่ยวด้วย มากางเต็นท์นอนกัน พาท่านผู้ชมมาที่เที่ยวใหม่จังหวัดชุมพร ผาตาอู๊ดเป็นจุดชมวิวที่สูงจากระดับน้ำทะเล 300 เมตร แล้วก็มีหมอกทั้งปีเลย ที่นี่นะครับผาตาอู๊ดตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เรามากับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวชุมพรคุณอนันต์ลามพันธ์เรามีนัดกับตาอู๊ดด้วยวันนี้ สวัสดีครับท่านนายกสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาอีกแห่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราคุณต้องตามให้จบคลิปนะครับ ว่าเราไปพา ท่านไปดูที่ไหนเที่ยวที่ไหนนะฮะนี่คือผาตาอู๊ดนะครับ อย่างที่แอดมินบอกนะครับ ระยะทางเดินทางจากเมืองมาแค่นี้ก็9โล10โลแค่นั้นเองจนถึงหน้าผา แล้วก็ทางจะเป็น มุกลังแทบไม่มีเลยฮะ ก็มาเดินบนนี้สะดวกสบายนะฮะเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของที่เจ้าของตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่คือ ผาตาอู๊ดนะครับ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงครับ ตอนนี้ ตรงที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นมูอะไรอยู่ยังไงเอ่ย
หมู่สองครับผมหมู่สองถ้ำสิงห์ครับ
อ๋อทางขึ้นมาที่ผาท่านนี่เป็นไงครับ
ทางขึ้นมาก็สะดวกสบายดีครับผม
ไม่เหมือนที่อื่นนะถ้าลงคุณไปเที่ยวที่ไหนนะคุณจะมาลานกลางเต็นท์มาที่นี่ได้เลยก็
รถเก๋งก็ขึ้นได้ครับถ้าฝนไม่ตกรถเก๋งก็ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวรถเลอะนะเป็นคนกรีด
ครับไม่ต้องกลัวรถเลยเป็นคนกรีด
ครับผมแล้วมายังไง บอกเลยว่ามาถึงที่ผมแล้วมีอะไรมั่งมีลานกลางเต็นท์มีอาหารมีอะไรไหมครับรองรับพร้อมนักท่องเที่ยวมา
อ๋อที่ผาตาอุดครับผมมีลานกลางเต็นท์อยู่ประมาณสัก30หลังน่าจะกางได้ครับผม
ครับ
30หลัง คนเขาก็มาพักกันบ่อยครับอีกเมื่อวานก่อนก็มาพักกันหลายคนครับ
อ๋ออันนี้ห้องน้ำห้องท่าของเราพร้อมมีน้ำอาบ
ห้องน้ำเรียบร้อยครับห้องอาบน้ำมีหนึ่งห้องครับ
อ๋อ ถ้าลองว่าฝนฟ้าตกลานกลางเต็นท์ไม่พอเราก็เห็นมีศาลาข้างบนนู่น
ครับ
พร้อมหลบได้เสมอ
หลบได้ครับหลบได้
แล้ว มาเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้าง บริบท
อ๋อก็เห็นสวนทุเรียนครับเขาเรียกว่าทุ่งหมอนทองครับผมอยู่ข้างล่าง
อ๋อนี่ข้างล่างนี่ทุ่งหมอนทองหมดเลยใช่ไหม
หมอนทองทั้งตำบลครับเนี่ย
อ๋อหมอนทองทั้งตำบล
ครับตำบลถ้ำสิงห์ทุเรียนสวยครับ
แล้วก็พูดง่ายว่าวิวทะเลหมอกนี่เรามีทุกวันอยู่แล้วนะ ทะเลหมอกมีทุกวัน
วันนี้ฝนมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม
อันนี้สายแล้วไงนี่ตอนนี้ก็2 โมงแล้วแต่มาที่นี่บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนี่คุณเห็นทุกวัน
วันนี้มันสายแล้วร่วงครับผม ครับผม
แน่นอนเลย
ครับครับ
พูดง่ายว่าอย่าลืมนะครับถ้าลองว่ามาผาตาอู๊ดนะฮะ ทางเข้านะครับเข้าปักหมุดเลยวัดถ้ำสิงห์จากวัดถ้ำสิงห์มาผาตาอู๊ดอีก2 กิโล
มีป้ายบอกทาง
มีป้ายบอกทางตลอดเส้นทางฮะนะฮะ
ครับมี
เส้นนี้เขาเรียกเส้นไหนฮะวัดถ้ำสิงห์เขายาว
วัด ครับวัดถ้ำสิงห์เขายาว
ถ้ำสิงห์เขายาวนะครับคุณมาจากเมืองคุณปักหมุดมาวัดถ้ำสิงห์แล้วคุณจะมาวิ่งเส้นถ้ำสิงห์เขายาวถ้าคุณมาทางใต้คุณวิ่งเข้าวิสัยเลยแล้วมาทางวัดถ้ำสิงห์ก็จะเห็นเลยครับป้ายผาตาอู๊ดวิ่งเข้ามาตามป้ายจากปากทางเข้ามาประมาณกิโลนึง
ครับ
นะจากปากทางที่ถนนเข้ามานะครับทางสะดวกสบายคุณก็จะไม่เห็นลานกลางเต็นท์มีดอกไม้มีไก่ป่าตอนเช้าให้เราดูแน่นอนฮะยังเป็นธรรมชาติพูดง่ายคุณรีบมาก่อนเลย
ประมาณกิโลนึง
original ของจังหวัดชุมพรเรานะครับอย่าลืมนะครับ
จุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวหน่อย
ถ้าลงว่าที่นี่มาผาศิลางูอีกอะไปผาศิลางูแล้วช่วงเทศกาล
นอกจากมาเที่ยว
กินทุเรียนในสวนก็ต้องกินที่วัดถ้ำสิงห์เขาร้อยยอดถ้ำศิลางูผาตาอู๊ด
เขาร้อยยอด
วัดถ้ำสิงห์ถ้ำสิงห์นี่ก็เป็นถ้ำที่มีวัวสิงตัวใหญ่ๆเลยอยู่ที่วัดห่างจากตรงนี้ไปก็กิโลครึ่งเองนะแล้วก็ทีนี้ก็ไปเที่ยวเมืองนะครับไปเที่ยวสละสวนสละลุงรัต ลุงวิรัต
ลุงวิรัตลุงวิรัต
ลุงวิรัตไปชมสวนอู้มันหลากหลายในนี่นะครับมีผลไม้มากมายคุณมาแล้วคุณได้กินทั้งปีอ่ะมีกล้วยมีสละมีทั้งปีนะครับถ้าลงไปหน้าทุเรียนหมอนทองก้านยาวชนีก็อยู่ในนี้หมดเลยทุเรียนถ้ำสิงห์ที่ดังที่สุดบรรลือไปทั่วโลกแล้วนะฮะใครๆก็รู้จักนะครับฉะนั้นก็มาได้เลยนะฮะห่างจากนี้ไปก็ไปพระธาตุสวีอย่าลืมนะฮะวัดล้างดังแห่งเมืองชุมพรเราก็ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ5
ลุงวิรัต
โล ประมาณ5 โลประมาณ5 โลเองครับจากตรงนี้ไปอยู่ละแวกเดียวกันหมดเลยวัดพระใหญ่นะฮะวิ่งใส่ในนะประมาณนี้วิ่งเข้าไปเลยนะฮะฉะนั้นคุณมาที่นี่คุณเที่ยวครบจบทุกที่คุณมาที่ผาตาอู๊ดจังหวัดชุมพรเรานะครับผม